เจ้าชายน้อยบทที่ หก ในบทนี้นักบินเล่าว่าเขาค่อยๆได้ทำความรู้จักกับชีวิตอันเรียบง่ายและแสนเศร้าของเจ้าชายน้อยมากขึ้นเรื่อยๆและในตอนเช้าของวันที่สี่นี้เองที่เขาค้นพบว่าความสุขเล็กๆเพียงหนึ่งเดียวของเจ้าชายน้อยบนดาวเคราะห์อันเงียบเหงาของเขานั้นคืออะไรเจ้าชายน้อยพูดกับนักบินขึ้นมาว่าผมรักการดูพระอาทิตย์ตกดินมากๆเลยแล้วเขาก็ชวนนักบินไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันแต่นักบินก็พูดขึ้นมาว่าโอเคแต่เราต้องรอก่อนนะเจ้าชายน้อยเลยถามกลับมาว่าต้องรออะไรหรอครับนักบินเลยตอบกลับไปว่าก็รอจนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินไง คำตอบของนักบินทำให้เจ้าชายน้อยประหลาดใจในตอนแรกแต่แล้วเขาก็หัวเราะให้กับตัวเองแล้วก็พูดขึ้นมาว่าอ๋อผมคิดอยู่เรื่อยเลยว่าตัวเองอยู่ที่บ้านแน่นอนว่าบนโลกของนักบินถ้าเราอยากจะดูพระอาทิตย์ตกดินเราก็ต้องรอให้ถึงเวลาตอนเย็นแต่บนดาวเคราะห์ของเจ้าชายน้อยนั้นแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงดาวของเขาเล็กมากเล็กเสียจนเขาสามารถดูพระอาทิตย์ตกดินได้ทุกเมื่อที่เขาต้องการเมื่อไหร่ที่เจ้าชายน้อยอยากจะดูพระอาทิตย์ตกดินก็แค่ลุกขึ้นขยับเก้าอี้ไปไม่กี่ก้าวแล้วก็จะได้ดูพระอาทิตย์ตกดินมันช่างเป็นความสุขที่เรียบง่ายและมหัศจรรย์จริงๆแต่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มลึกซึ้งขึ้นเมื่อเจ้าชายน้อยเล่าให้นักบินฟังว่ามีวันหนึ่งผมดูพระอาทิตย์ตกดินถึง สี่สิบสี่ ครั้งแล้วหลังจากที่เงียบไปสักครู่หนึ่งเจ้าชายน้อยก็พูดเสริมขึ้นมาว่าคุณรู้ไหมคนเราจะรักการดูพระอาทิตย์ตกดินก็ต่อเมื่อเรารู้สึกเศร้ามากๆประโยคนี้ค่อนข้างทำให้นักบินตกใจการดูพระอาทิตย์ตกดินถึง สี่สิบสี่ ครั้งในวันเดียวมันไม่ใช่การเสพความงามของธรรมชาติอีกต่อไปแล้วแต่มันคือการพยายามเยียวยาความรู้สึกที่แตกสลายอยู่ข้างในมันคือการโหยหาการปลอบประโลมครั้งแล้วครั้งเล่าจากสิ่งเดียวที่พอจะมอบความสวยงามให้กับเขาได้บนดาวอันโดดเดี่ยวของเขานักบินของเราก็เลยรีบถามกลับไปด้วยความเป็นห่วงทันทีว่าในวันที่เธอได้ดูพระอาทิตย์ตกดินถึง สี่สิบสี่ ครั้งวันนั้นเธอคงจะเศร้ามากเลยสินะแต่เจ้าชายน้อยก็ไม่ตอบคำถามนี้ความเงียบของเจ้าชายน้อยในตอนท้ายของบทนี้ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆมันเป็นการยืนยันว่าความเศร้านั้นมีอยู่จริงและมันอาจจะลึกซึ้งเกินกว่าที่เขาจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ในบทที่หกนี้จึงเป็นเหมือนหน้าต่างบานเล็กๆที่เปิดให้เราได้มองเข้าไปเห็นหัวใจของเจ้าชายน้อยเป็นครั้งแรกเราได้รู้ว่าภายใต้ท่าทีที่ดูสงสัยใคร่รู้และจริงจังนั้นซ่อนไว้ด้วยความเศร้าที่ลึกซึ้งเหมือนกันเขาไม่ได้ออกเดินทางออกมาจากดาวของเขาเพื่อการผจญภัยเพียงอย่างเดียวแต่บางทีเขาอาจจะกำลังหลบหนีความเจ็บปวดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องนั่งมองดูพระอาทิตย์ตกดินถึง สี่สิบสี่ ครั้งในวันเดียวก็เป็นได้